ที่นั่นชาวบ้านเขาฮือฮาเพราะไปเจอกับจอมปลวกใหญ่ยักษ์ที่ดูแล้วคล้ายๆกับคนหลายๆคนมานั่งรวมกันเป็นครอบครัวครับ อะดูกันหน่อยต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้แผ่กิ่งก้านสาขาดูร่มรื่นดีเนาะแต่สิ่งที่อยากจะให้ดูไม่ใช่เรื่องของความร่มรื่นความใหญ่ของต้นไม้แต่ให้ไปดูจอมปลวกนี้
อ่าจอมปลวกอุ้ย
เป็นไง
มันมีหลายขนาดหลายไซส์ให้เลือกสรรตามต้องการ
หลายปลวกเลยเนาะ
โอ้ย
ปลวกปลวกเหรอ
คุณชอบคุณชอบรังไหนคะคุณชนะ
ดูไปใครจะชอบรังไหนผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ดูดีๆแล้วนับดีๆเนี่ยนะเพ่งดูเพ่งนับมีเป็นเก้าจอปลวกนะเล็กใหญ่ต่างไซส์กันไป
จ้ะ
คู่หูเมืองพะเยา
อืม
นักข่าวไทยรัฐเขาลง
ก็คือคุณชนะกับคุณนุกกี้
ไม่ใช่
อ่ะใครอ่ะ
ผมกับนุกกี้ยังไม่ได้ไปพะเยาร่วมกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยมาเมาทีหลังแต่ให้ดูเรื่องที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปก่อนเนี่ยฮะเขาว่ากันว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะถ้าหากดูเรื่องของประวัติความเป็นมาที่เห็นว่าต้นใหญ่ๆต้นนั้นน่ะนะคือต้นจามจุรีหรือว่าต้นฉำฉาขนาดห้าคนโอบที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยอายุร่วมร้อยปีเลยนะแล้วอยู่ๆมีจอมปลวกโผล่ขึ้นมาแบบนี้ที่บอกว่าโผล่ก็มันมีตั้งเก้าปลวกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนรูปร่าง เหมือนคนนั่งอ่ะ
อืม
ถ้านับรวมๆแล้วก็เยอะอยู่นะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยถ้าคิดจินตนาการตามเขาบอกว่ามันเหมือนพ่อแม่ลูกนั่งรวมกันอยู่
อื
เป็นครอบครัวเลยไงแล้วยิ่งมีผ้าสามสีเจ็ด
ม
โอ้โหครบเลย
สีเก้าสี หลายๆสีมามัดรวมกันแบบนี้เอาละเอาละก็ต้องกราบไหว้กันตามความเชื่อคุณผู้ชมฮะ
จ้ะ อืม
อ่ะว่ากันว่าจะต้องให้โชคแน่ๆก็เลยมาขอโชคขอลาภกันแบบนี้แล้วดูซิว่าจะให้โชคยังไงง่ายๆ
ค่ะ
ไม่คิดอะไรบ้างให้มันซับซ้อน
ยังไง
ก็จอมปลวกมันมีเก้ารัง
ค่ะ
เอาเลขเก้าตั้งเป็นตัวหลัก
เออ
ตั้งเป็นตัวหลัก
และตัวรองอ่ะ
ตัวรองคือต้นไม้ต้นไม้มีหนึ่งแต่แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นร้อยๆเอามา
ต้นไม้
ตั้งเอาไว้แล้วก็หาร
อ่า
ใส่ square root เข้าไป
ขอแป๊บหนึ่งเอาเก้าตั้ง
โอ้โห
เออ
แล้วก็อะไรต่อนะต้นไม้ค่ะ
หารร้อย <laughs>
มันมันยากเกินไปอ่ะคุณชนะ
แล้วก็ตามด้วย square root
มันคิดไม่ทันน่ะแบบนั้นอ่ะคือลืมแล้วอ่ะ
พายอากำลังสองแม่เต้นรอบวง
อ่ะเอาแบบง่ายๆก็แล้วกัน
เล่าขำๆเล่าขำๆคุณผู้ชมฮะเรื่องความเชื่อเราไม่ว่าอะไรกันอยู่แล้วแต่จะเชื่ออะไรแบบไหนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ค่ะ วิจารณญาณจ้า
แหมทำเป็นคณิตศาสตร์เลยคุณขา
ครับ